ก่อนรับชมวิดีโอฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาพบกับแม่โกโก้เช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่โกโก้ก็จะมาย้อมผมนะคะ ผมด้วยผลิตภัณฑ์มาดามเสื้อแดงนะคะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ วันนี้จะลองใช้มาดามเสื้อแดงตัวนี้ดูนะคะว่าจะปกปิดผมขาวได้อย่างที่เขาได้บอกไว้หรือเปล่านะคะ เปลี่ยนสีได้ใน ห้าถึงสิบ นาที พร้อมกลิ่นหอมจากธรรมชาติที่สกัดจากว่านหางจระเข้นะ แล้วก็ดอกอัญชัน โสม จะช่วยทำให้เส้นผมสลวยไม่แข็งกระด้าง และเงางามเป็นธรรมชาติติดทนนาน มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาอ่านวิธีใช้กันก่อนนะ
สระผมให้สะอาดโดยไม่ต้องใช้ครีมนวด แล้วก็ให้สวมถุงมือ ฉีกซองผสมส่วนผสมทั้งสองส่วนลงบนฝ่ามือ
ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันนะ แล้วก็ชโลมแชมพูนี้ลงบนผมที่มาเน้นนวดบริเวณที่ผมขาวเป็นพิเศษเลยนะคะ
นวดให้เกิดฟองจนทั่วศีรษะจากโคนจรดปลายทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาที ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนผมมันหรือว่าผมเส้นใหญ่ หรือว่าผมขาวมากนะคะ ควรเพิ่มระยะเวลาเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
เมื่อผมติดสีทั่วแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด เห็นมีสองสีค่ะ นั่นคือสีดำกับสีน้ำตาลเข้ม อ่ะเดี๋ยวแม่โก้จะลองแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ
ถุงมือร่วงค่ะ มีถุงมือด้วยนะ แล้วก็อันนี้นะ หนึ่งซองก็ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ
แม่โกโก้ชอบใช้
พวกแชมพูเปลี่ยนสีผมที่มันปราศจากแอมโมเนียนะคะ เพราะว่าใช้แล้วเนี่ยผมเราก็จะไม่เสียเนาะ เขาก็มีวิธีใช้นะคะ มีวิธีใช้บอกไว้ แล้วก็ให้ทดสอบการแพ้ด้วยนะคะ ทุกคน โดยทำความสะอาดบริเวณหลังหูหรือว่าข้อพับนะ ข้อพับตรงนี้เนาะ ด้านหลังข้อศอกนะคะ ทำความสะอาดด้วยสบู่เสร็จแล้วก็นำแชมพูเปลี่ยนสีผมที่ผสมแล้วนะคะ ทาทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ถ้ามีปฏิกิริยาอย่างเช่น เป็นผื่นแดงหรือว่าบวม ห้ามใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ก็เป็นข้อห้ามทั่วไปนะคะของการเปลี่ยนสีผมนะ ก็กันไว้ดีกว่าเนาะ
อันนี้แม่โกโก้สระผมแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะทำให้ผมหมาดโดยการใช้น้ำนะคะ น้ำฉีดให้มันหมาดๆเนาะ
นี่สิ่งที่ต้องมีนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ ผ้าคลุมนะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้ถุงตัดหรือว่าเอากระดาษอะไรมารองก็ได้ค่ะ เสื้อมารอง แล้วก็
คล้ายๆวัสลีนเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีวัสลีนก็ทาวัสลีนนะคะ รอบๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็บริเวณกรอบหน้าแล้วก็บริเวณคอนะคะ ใครจะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะก็ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ผมของแม่โกโก้นะคะ ก็สีก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็เริ่มมีผมสีขาวมาแล้วเนาะนี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะลองย้อมดูนะคะว่าจะได้สีอะไร
นี่แม่โกโก้สระผมไปแล้วนะคะสระผมสะอาดแล้วแต่พอดีว่ามันแห้งแล้วก็เลยต้องในในซองเขาบอกว่าให้ให้ทำให้ผมหมาดๆก็เนี่ยค่ะใช้น้ำฉีดกับน้ำสะอาดนะคะฉีดให้พอหมาดค่ะ โอเคจากนั้นเดี๋ยวเราก็ใส่ถุงมือนะคะ
เนี่ยค่ะทุกคนในนี้ก็จะมีเป็นแบบแยกเนาะ แยกเป็น เห็นไหมคะ พอเห็นไหมเป็นสีขาวเนาะกับสีน้ำตาลเข้มนะคะ เดี๋ยว เราจะเทให้ดู นี่ค่ะก็ผสม ส่วนผสมสีขาวกับสีนี้ให้ ให้เข้ากัน แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะเสร็จแล้วก็ขยี้ตามผม หอมมาก กลิ่นหอมค่ะกลิ่นไม่เหม็นเลย กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน ฟองนุ่มเชียว เหมือนสระผมอะ ฟองนุ่มเหมือนสระผมเลยค่ะ
มันจะมีสีขาวกับสีนี้ผสมให้เข้ากัน
เททั่วแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวไปล้างผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสีที่ได้เนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วจะปิดผมขาวได้ไหมเนี่ย แต่กลิ่นก็หอมนะคะ กลิ่นไม่เหม็นเลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมมากๆ อ้าวละ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ลองล้างกันนะคะ ล้างผมเลย ค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดผมขาวได้ดีเลยนะคะ ทุกคนก็เนี่ยค่ะ สีที่ได้ก็ไม่ได้เข้มจนเกินไป สีก็จะออกเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ อย่างที่เขียนไว้ที่หน้าซอง แล้วก็เรื่องเปื้อเปื้อนตามนี้ก็ ไม่ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราได้ใช้ วัสลีนนะคะ ทาทาเรียบร้อย ก็ ถือว่าพอใจค่ะ ก็ สีที่ได้แม่ก็ก็ชอบนะคะ มันก็ไม่ได้ดำมาก แล้วก็ปกปิดผมขาวได้ด้วย ที่สำคัญค่ะ ผมหอมมาก ผมหอมเนี่ยค่ะ ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ เป็นกลิ่นหอม แล้วก็เขาบอกมาว่า เอ่อทำมาจากสมุนไพรนานาชนิดเลย ก็ใช้แล้วผมไม่เสีย เนาะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์เลยค่ะ ที่เรียกได้ว่าใช้แล้วชอบเนาะก็อยากจะแนะนำถ้าคนไหนสนใจนะคะ แชมพูเปลี่ยนสีผมที่ทำมาจากสมุนไพรนานาชนิด แล้วก็ปกปิดผมขาวได้ด้วย ผมหอมนุ่ม เพราะว่ากลิ่นเขาไม่เหม็นด้วยนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะคะ ที่ Big C ก็มีค่ะ เพราะว่าแมวโก้ไปเจอมานะคะ ราคาไม่แพงไม่ถึงห้าสิบบาทผมค่ะของแมวโก้นะคะ ก็แนะนำให้ใช้ประมาณสองซองเนาะ ถ้าเกิดสั้นกว่านี้หนึ่งซองได้ค่ะ ยังไงก็ลองไปดูกันนะคะ มาดามเสื้อแดงค่ะ ก็แนะนำเลยค่ะทุกคนใช้ดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้า ใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้แม่โกโก้นะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ